สมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท กลุ่มธนาคารทิสโก้อยากได้เงินสดขับรถมาเลยโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีโดยประมาณนะครับกลับมาอยู่กับเราสามคนเช่นเคยนะฮะคุยข่าวยามเย็นทางช่องแปด
ค่ะ
นะฮะช่วงนี้ครับมาพร้อมกับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทโทรไปได้เลยนะครับที่ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พันนั่นเองนะครับอ่ะมาดูผลพวงจากการชุมนุมแล้วก็เคลื่อนขบวนของกปปสกันนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันมีบางประเด็นบางเหตุการณ์ที่ไปเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือสองกุมภาพันธ์นี้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าหลังจากที่กปปสเนี่ยเขาไปบุกนะฮะที่โรงพิมพ์ครุสภาเมื่อสองวันก่อนล่าสุดเนี่ยนะฮะหลังจากไปตรวจสอบนะครับโรงพิมพ์ครุสภาเลขาธิการกกตออกมาบอกว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยเสียหายไปบางส่วนแต่ยัง ประเมินไม่ได้ว่าเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ
แล้วก็จะส่งผลต่อการเลือกตั้งหรือเปล่าเนี่ยกำลังมีการประชุมหารือกันอยู่นะครับซึ่งคุณภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่า สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาที่กปปสเนี่ยไปปิดโรงพิมพ์ครุสภาที่ถนนลาดพร้าวแล้วก็มีการ เอาบัตรเลือกตั้งเนี่ย ไปทำลายนะขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเอากาวเนี่ยมาปิดรูกุญแจอีก เดี๋ยวคงจะมีการปรึกษาหารือกันก่อนว่าจะแก้ไขตรงจุดนี้อย่างไรกันบ้างนะฮะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ย หายไปเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องพิมพ์เพิ่มมากขึ้นแค่ไหนแต่บัตรที่จะใช้สำหรับเลือกตั้งล่วงหน้า ยี่สิบหก มกราคมนั้นเนี่ยจัดส่งไปให้หมดแล้วแต่ละหน่วยเนี่ยจัดส่งไปหมดละแต่ว่าที่เหลือที่อาจจะเสียหายบ้างเนี่ยเป็นบัตรเลือกตั้งที่เขาบอกว่าจะใช้วันที่สองกุมภาพันธ์นะฮะส่วนจะหาสถานที่พิมพ์บัตรใหม่หรือเปล่าเนี่ยทางคุณภุชงค์บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทั้งห้ากกตเนี่ยปรึกษาหารือกันก่อนว่าจะเอายังไงกันต่อไปส่วนของตนเองเนี่ยก็ต้องรายงานว่าเสียหายเกิดขึ้นอย่างไรกันบ้างซึ่งขณะนี้ยังไม่กล้าพูดเพราะว่ายังไม่รู้ว่าบัตรเนี่ยเสียหายไปมากน้อยเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้ฮะทางปลัดกระทรวงมหาดไทยก็จะเรียกปลัดจังหวัดกับนายอำเภอทั่วประเทศเนี่ยมารับฟังเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็สอบถามว่ากกตเนี่ยจะให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างที่สโมสรกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีซึ่งตนเองก็จะไปพูดคุยด้วยว่าจะขอความร่วมมือได้อย่างไรกันบ้างสำหรับคนในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะส่วนทางด้านคุณสุภชัยสมเจริญประธานกกตก็พูดถึงการนัดหารือกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็อาจจะตอบรับหรือไม่ตอบรับก็ได้ในส่วนของคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งก็ออกมาบอกว่าขีดเส้นใต้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีให้มาหารือภายในวันที่
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะก็เป็นการนัดส่วนตัวของคุณสมชัยเพราะว่าถ้าเป็นมติของกกตก็จะมีการมอบหมายให้คุณภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการกกตเป็นผู้แถลงซึ่งการพูดในลักษณะต่างคนต่างพูดแบบนี้น่าจะเป็นความเห็นส่วนตัวมากกว่าค่ะส่วนที่มีการโจมตีการทำงานของคุณสมชัยบอกว่าวางบทบาทการทำหน้าที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นกกตนั้นคุณสุภชัยก็บอกว่า การทำงานของกกต.จะไม่มีความการก้าวก่ายงานของกันและกันสิ่งใดไม่ใช่หน้าที่ของตนเองก็ก้าวก่ายกันไม่ได้ส่วนกรณี ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งใน แปด จังหวัดภาคใต้ที่ไม่มีผู้สมัครลงเลือกตั้งนะคะในสสแบบแบ่งเขตขณะนี้ก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่เลยนะคะแล้วก็ยังไม่มีข้อยุติว่าจะออกมาเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดการเลือกตั้งใหม่โดยรัฐบาลหรือว่าจะออกเป็นประกาศกกต.ดีเนื่องจากว่าต้องรอถามที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของกกต.ก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปซึ่งก็คาดว่าน่าจะชัดเจนในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ
ครับข้ามไปดูความเห็นของทางพรรคเพื่อไทยนะครับคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยก็กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับนำมวลชนกปปสเนี่ยบุกรุกโรงพิมพ์องค์การค้าคุรุสภานะครับเป็นสถานที่พิมพ์บัตรเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเป็นการขัดขวางการเลือกตั้งโดยตนเองนะครับจะนำเอกสารหลักฐานดังกล่าวเนี่ยไปยื่นกับกกต.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับพร้อมทั้งจะยื่นหนังสือต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้กรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการพรรคการเมืองนะครับเดินทางไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับในวันที่แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับจะเดินทางต่อไปยังกกต.อีกครั้งหนึ่งให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับหลังพบว่านายสมชัยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะมีการเชื่อมโยงกันกับกลุ่มกปปส.ก็ได้นะฮะ ทางนี้นะครับคุณพร้อมพงษ์เนี่ยก็ยังเรียกร้องไปยังผู้บัญชาการเหล่าทัพให้ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับจากกรณีที่มีการชุมนุมในการจัดตั้งกองกำลัง ห้าร้อย คนในการไล่ล่านายกนะครับก็ถือว่าเป็นการกระทำที่กระทบต่อศักดิ์ศรีของผู้นำทหารนั่นเองครับ
ครับส่วนคุณอาจคล้ามไพบูลย์นะฮะอดีตสสประชาธิปัตย์ก็แถลงข่าวออกมาเหมือนกันนะฮะก็เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศขณะนี้เชื่อว่าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์จะไม่สามารถเดินหน้าได้นะฮะเพราะว่ามันมีปัญหาหลายข้อทั้งเจ้าหน้าที่ประจำจุดเลือกตั้งไม่เพียงพอรวมถึงสถานที่จัดการเลือกตั้งก็อาจจะมีปัญหาด้วยหากมีการเลือกตั้งก็เชื่อว่าไม่สามารถประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้และอาจจะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นโมฆะก็เลยขอแนะนำให้นายกหารือกับกกต.ให้ได้ข้อสรุปก่อนเพราะหากเดินหน้าก็จะยิ่งนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งมากขึ้นส่วนกรณีการชุมนุมของกลุ่มกปปสที่เกิดขึ้นในขณะนี้มีความรุนแรงมากขึ้นจนมีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึงสามรายอาจจะบาดเจ็บ มากขึ้นกว่านี้ถ้าเกิดว่ายังมีการสร้างสถานการณ์กันแบบนี้คุณอาจก็เลยบอกว่ารัฐบาลควรจะออกมาคุ้มครองผู้ชุมนุมภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอย่างเต็มที่พร้อมกับเรียกร้องให้สอรสดำเนินการสอบสวนหาหลักฐานเพื่อเอาคนผิดมาลงโทษป้องกันไม่ให้เกิดเหตุมากกว่าจะออกมาแถลงข่าวว่าเหตุรุนแรงเป็นการจัดฉากของผู้ชุมนุมนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ก็เป็นการตอบโต้ออกมาจากทางคุณองอาจคล้ามไพบูลย์นะครับ
ค่ะประเด็นจัดฉากออกมาเยอะเลยทีเดียวจริงๆแล้วดุสิตโพลก็มีทำสำรวจเหมือนกันบอกว่าประชาชนที่เห็นยังไงต่อเรื่องระเบิดที่บรรทัดทอง
อ่า
เออ
อือฮึ
ความเห็นส่วนใหญ่บอกว่าน่าจะเป็นมือที่สามอันนี้หลายๆคนก็คิดตรงกันนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเลือกตั้งเอ๊ะจะเลือกตั้งก่อนหรือปฏิรูปก่อนดีแล้วใครจะเป็นคนกลางนะคะในเรื่องนี้เองนิด้าโพลทำการสำรวจค่ะโดยเก็บผลสำรวจนะคะตั้งแต่วันที่
อ่า ครับ
สิบหก ถึง สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะผู้ที่ลงความเห็นทั้งหมด หนึ่งร้อย เอ่อขออภัย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัวอย่างเขาบอกอย่างนี้บอกว่าร้อยละ สามสิบแปดจุดแปดแปด เห็นว่าควรเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปประเทศไทยในขณะที่ร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ควรปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง
ใกล้ๆกันนะ
ต่างกันนิดเดียวเลยจริงๆนิดเดียวเลยนะคะอ่ะแล้วยังมีอีกนะคะต่อมาก็เป็นร้อยละ
นิดเดียวเองนะฮะ
ห้าสิบเอ็ดจุดสามหก เห็นด้วยกับการจัดตั้งสภาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทยพร้อมทั้งเห็นด้วยกับการมีนายกคนกลางมาบริหารประเทศในภาวะวิกฤตขณะนี้ก็คือร้อยละ ห้าสิบสามจุดเจ็ดหก ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นของนิด้าโพลนะคะ
ฮะ
ครับ
หลายเวทีเขาพยายามหาทางออกปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าใครจะหยิบเอาไปใช้บ้างล่ะ
อืม
แล้วแต่ละเวทีไม่ได้มากันหมดไงเออทุกฝ่ายไม่ได้มาคุยกันเนี่ย
อืม ต่างคนต่างพูดคนละเวทีอ่ะอย่างนั้นสิอ่ะอย่างนี้สิ
เออนะ
มันก็ไม่จบก็ยังไม่จบอยู่ดีนะคะ
แล้วยังไงล่ะเออ ฮะ
ทำไมเขาไม่คุยกันนะ
ฮะ
เราก็อยากรู้นะพี่มิน
เออนะ
เออค่ะ
อ่ะ มาดูในสื่อของต่างประเทศกันบ้างนะฮะที่เขามาทำข่าวก็มีคนบาดเจ็บด้วยนะฮะสื่อมวลชนต่างประเทศที่มาทำข่าวอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างอาจจะเจอลูกหลงกันไปบ้างแล้วก็บางคนก็นำเสนอข่าวก็มุมมองของสายตาต่างชาติแล้วก็แต่ละสำนักก็อาจจะแตกต่างกันไปอาจจะแตกต่างจากสื่อบ้านเราด้วยซ้ำไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งทางสถานีโทรทัศน์
อืม
อาร์ ที ของรัสเซียนี่มาทำข่าวในบ้านเราเหมือนกันบอกไว้อย่างนี้ประเทศไทยต้องเผชิญกับความสูญเสียทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่หลังเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติได้หายออกไปจากระบบเศรษฐกิจของไทยแล้วเกือบ สี่พัน ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาทนับตั้งแต่ที่วิกฤตการเมืองรอบใหม่ของไทยทวีความเข้มข้นขึ้นในเดือนพฤศจิกายนและกำลังนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าชัตดาวน์ในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงซึ่งเป็นบ้านของผู้คนมากกว่า สิบสอง ล้านชีวิตโอ้โห
อ
อันนี้มาเป็นืสกู๊ปสารคดีเลยนะครับนะฮะดูภาษาที่เขาใช้เนี่ย
ม ค่ะโอ้โห อืม
แล้วก็อย่างนี้ยังบอกอีกว่าไทยต้องเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองต่อเนื่องตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาและวิกฤตการเมืองได้ส่งผลให้คนไทยเปลี่ยนตัวนายกมาแล้วถึง หก คนนับตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นต้นมาขณะเดียวกันประเทศไทยยังมีประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าจดจำจากการเกิดรัฐประหารถึง สิบแปด ครั้งโอ้โอ้
ค่ะ เป็นสถิติที่ไม่น่าภาคภูมิใจ
ฮะ
นั่นน่ะสินะฮะมากันเป็นซีรีส์เรื่องยาวแบบนี้ทั่วโลกเขาก็รับรู้โดยเฉพาะรัสเซียเลยนะฮะ
เลย <laughs> อ่า อ่านั่นน่ะสิส่วนฝั่งอเมริกาก็มีเหมือนกันบูมเบิร์กเขารายงานอย่างนี้ค่ะบอกว่า ขณะนี้บรรดากองทุนระดับโลกได้ถอนการลงทุนออกจากไทยไปแล้วนะคะตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วทั้งการลงทุนในรูปของพันธบัตรแล้วก็หุ้นรวมถึงการเก็งกำไรในค่าเงินบาทด้วยซึ่งก็มีผลทำให้ค่าเงินไทยอ่อนลงไปแล้ว สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเกือบสามเดือนที่ผ่านมาแล้วก็นับรวมตลอดทั้งปี สองพันสิบสาม ก็พบว่าค่าเงินบาทไทยปรับลดลงไปแล้วมากกว่า สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปเที่ยวเมืองนอกนะคะ รัดเข็มขัดกันไว้ก่อน
อืม
ส่วนทางด้านชิงเงฮิสะชิโรกิ ผู้อำนวยการฝ่ายการค้าการลงทุนประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่แห่งธนาคารมิซูโฮกรุงโตเกียวก็เตือนนะคะ บอกว่ายิ่งภาวะความไม่สงบทางการเมืองในไทย ยืดเยื้อออกไปเท่าไหร่ ความลังเลใจของนักลงทุนต่างชาติ ต่อการเข้ามาลงทุนในไทยก็เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะในส่วนของนักลงทุนที่ต้องการลงทุนซื้อเงินบาทไปถือครองไว้ที่อาจจะชะลอการตัดสินใจไปก่อน โดยการชะลอการตัดสินใจลงทุนดังกล่าวอาจกินเวลานาน จนถึงหลังวันที่ สอง กุมภาพันธ์เลย ซึ่งก็ถูกกำหนดให้เป็นวันเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ในไทย ซึ่งยังไม่แน่ชัดเลยว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ด้วยค่ะ
อืมอืม
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยทำให้การลงทุนของ
อืม
ครับ
ตลาดหุ้นของเราซบเซาแล้วก็แกว่งตลอดเวลานะที่เขาถอนออกไปตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็นี่ก็เป็นหัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าถ้าเหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมืองของเราผ่านไปแล้วเนี่ยอยากให้ต่างชาติเนี่ยกลับมาเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับส่งมาได้ที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ด แปดแปดแปด นะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณนะครับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทนะครับโทรไปได้นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน ช่วงหน้ากลับมานะครับมีเรื่องของธุรกิจทุจริต
อืม
จำนำข้าว
ฮะ
ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องกลับมานะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองสักครู่เดียวครับ
อืม
สมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท กลุ่มธนาคารทิสโก้อยากได้เงินสดขับรถมาเลยโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน